โรคฝีดาษลิงเป็นแล้วประกันจ่ายไหมโควิด -19 ซาไม่ทันไรก็มีโรคใหม่มาจ่อรอคิวแล้วนะคะ อย่างเช่นโรคฝีดาษลิงค่ะ หลายคนได้เห็นข่าวก็อาจจะเกิดความกังวลใจนะคะ ว่าถ้าหากมันระบาดเข้ามาในประเทศไทย บริษัทประกันจะจ่ายให้ไหม วันนี้ลูกกอล์ฟจะมาให้คำตอบนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนค่ะ โรคฝีดาษลิงไม่ใช่โรคใหม่นะคะ เคยเกิดการระบาดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และคนที่เคยได้รับวัคซีนไข้ทรพิษนะคะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่ก่อนปี 2523 ก็สามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ถึง 85% ค่ะ นั่นแปลว่าคนที่เกิดหลังจากนั้น หรือคนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนไข้ทรพิษ มีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนกลุ่มแรกนะคะ ฉะนั้นนะคะเพื่อเป็นการไม่ประมาทเพื่อนๆควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ตระกูลลิงนะคะ แล้วก็สัตว์ตระกูลสัตว์ฟันแทะค่ะ อย่างเช่น หนูกระต่ายกระรอกนะคะ เพราะว่าโรคนี้สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ค่ะ โดยผ่านการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่ง ตุ่มหนอง การกินเนื้อที่ปรุงไม่สุกของสัตว์ติดเชื้อ และการถูกกัดหรือข่วนนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ จากการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งจากระบบทางเดินหายใจ และตุ่มหนองค่ะ ซึ่งอาการของโรคก็จะมีเป็นไข้ปวดศีรษะ ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ ต่อมน้ำเหลืองโต หนาวสั่น และอ่อนเพลีย จากนั้น 1-3 วันก็จะเริ่มมีผื่นขึ้นตามร่างกายค่ะ โดยจะเป็นอยู่แบบนั้นประมาณ 2-4 สัปดาห์ และผู้ป่วยก็สามารถหายได้เองนะคะ ซึ่งถ้าหากโรคนี้ได้แพร่ระบาดเข้ามาในไทยจริงๆ บริษัทประกันก็จ่ายให้นะคะ เนื่องจากว่าโรคฝีดาษลิงนั้นไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นของความคุ้มครองค่ะ แต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวเลยนะคะ ก็คือจะต้องทำประกันสุขภาพก่อนที่จะเป็นโรค 30 วันค่ะ และถ้าเพื่อนๆสนใจสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการวางแผนการเงิน ฝากกดติดตามลูกกอล์ฟจอมวางแผนเอาไว้ด้วยนะคะ